เดินไปแล้วก็แม่มันขาดกระปูจะมาหา
พอตะปูนมันก็ฮอดขี้ดินแล้ว
ตัวนี้นะมันจะโล่งนั่น
กราบทักทายสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องBaoThambannaเก่าทุกคนเลยสบายดียามเช้าๆทุกคน เช้ามื้อนี้อากาศผู้ดีหนาวคือเก่า <laughs> หนาวขนาดทุกคนเลยโอ้ฮ้อนสองมื้อหนาวขึ้นมาอีกแล้วทุกคนเลย สองเขาให้แม่น้ำหวานเพิ่นลุกแต่เช้าเพิ่นหนึ่งเขาทุกคนเลย เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องบ่าวธรรมในเด้อทุกคนเลย มื้อนี้ว่าสิไปเอา เสาเฮือนลงซอยเขาทุกคนเลยเพราะมี ทาง ลุงเพิ่นอยู่บ้านนี่เพิ่นเอาเสาเฮือนลงเฮือนเก่าทุกคนเพิ่นม่างเฮือนเก่าล่ะเสามันใหญ่ทุกคนเลยก็เลยวาน เพิ่นเอาเสาลง พอเพิ่นสิตั้งเฮือนใหม่ทุกคนเลย <coughs> ฟังเสียงเคาะเปิ้งเปิ้งอยู่ ไปไปเบิ่งนำกันว่าเขาจะลงแนวใดเสาเป็นเสาโบราณทุกคนเลย เฮือนโบราณนะลงยากนะ คันเพิ่นอันน่ะคันมันเจาะเอาคือแต่เก่าแฮ่งยากจักเจาะบ่เจาะจ้าสงสัยยันเจาะอยู่เฮือนแต่เก่านะ ไป เบิ่งนำกันเลยว่าไปหลายคนบ่เสียงเคาะเปิ้งๆก็มันนี่ โอ้เสียงคนมาหลายละ อ่าหนาวได้มื้อนี้ได้ ลมหนาวอีกแล้วนี่นะ อ้าโต แซวๆอยู่ มันแล้วแล้วบ่จักเนาะเออยัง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 โอ้ หาง หางสอดทำยากได้สอดอันนะ เกิดข้างหน้าลงสบายเด้อข้างหน้าสิ
เอามาพี่เล็กกี่กาแฟนี่นี่
เออ นี่กาแฟอยู่บ่แล้วเอาแต่เช้าแต่เดี๋ยวนี้
เอากำลังเลยบอก
หนาวเด้
เออก็ออกกำลังกาย กำลังแห้ง
โอ
แล้วนี่นั่นอ้อเบิ่งจานให้เด้อ
้ จานเป็นอย่างนี้
เบิ่งไม่ได้มีมีสัญญาณ
มีสัญญาณซื้อไหม
เบิ่งซะก่อน
โอ้ย
เงินบ่มีแล้วเว้า
แล้วเวียกก่อนค่อยเบิ่งให้
เบิ่ง
อ๋อเฮือนนี่แหละที่เว้านะเฮือนโบราณเอาลงยากมันเป็นค้างสอด
ไม่แดงไม่ดูนี่ไม่ดูทั้งหมดวันนี้
เจาะ มีแต่ มีแต่เป็นแดงเนาะ
ไม่ดูไม่ดู
ไปดูบ่มี <laughs> มีแต่เจาะเจาะใส่เอาลงยากขนาดไหน
ไม่แดงไม่แค้นแล้ว
ม่างนี่
ไม่แค้นที่เฮานี่เลย
ไม่แดงเท้า
ขึ้นบ่แต่บ่ย่านแล้วบ่แต่ทำนี่สิเขาสิโยบแล้วขึ้นบ่ได้คันใดกายขึ้นจะสุดสิได้อยู่ <laughs> เงินโบราณคนนี้ที่เจาะเอาคนนี้เจาะใส่ริมเอานี่แหละที่เว้านะเอาออกยากนะเพราะได้สอดออกทางนี้ถอดเอานี่ออกยากขนาดบ่คือเขาตีแปะตีแปะแล้วง่ายสอดตอกลิตอกริมนี่ยากเงินโบราณแต่เก่าคนนี้แต่กันแน่นนะฮะโซเชียลลงได้นี่มันธรรมดามากเลยค่ะเฮือนนี่สี่สิบกว่าปีเฮือนนี่คนนี้เพิ่นตั้งแล้วนะ <laughs> สี่สิบปลายปีหาก็มามั่งก็มันดอกเลยหลายปีเลย
ลาได้กินเงินเดินนะ
อืม
ป้ายเอาให้บังหมอน
บ่นี่มันหนาวเฮ้ย
มันหนาวก็เราเป้ยไป
โดนอน
นอนเขาก็นอนกันเลย
เออบักเชียวเลิกว่าหายไปบ่เฮ้ยหนาวเลยเฮ้ยว่ะ
เอาไปได้หมด
โอ้เอาเบ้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 เอาเบ้เบ้เบ้
ทางมันเอาไว้ที่มันนับพูดเราขึ้นได้อยู่นี่ คมลงทางคมลงคมลง
หาเอาคือลงสามคือแล้วคนยังคือหนึ่งนะต่อออกออกยากให้คือมันกันฮะหินน้ำอ้อยนาได้บาทนี่ได้เออจัดให้เพิ่นเนี่ยฮะบ่ได้เอาเปียคือบ่เอา
บ่ได้เอาเฮ้ยเจ้าเจ้าไปส่งเพื่ออาเจ้าไปส่งเอง
อ่าน <laughs> เพิ่นบ่เอาเอา
อ่าเออคนน้อยนี่
หัวหน้าหน่วยกองเฮานี่เฮ็ดเวียกบุญบ้านปีนี้เฮ็ดเจือๆได้อย่าเฮ็ดได้ไปถิ่มกองกลางทางอีกได้
มีไฟตั้งคดีคดีบ่
<laughs>
ที่เอาเธอมาพูดน้อยนะ
ว่านสิจ๊ะไปเลยไปเลย
ได้
โอเคก็เอาเชือกพาดจ้องลงนี้มันเบา
<laughs>
ก็ได้
เห็นใส่ไม้กลางคืนทุกคนมัดขางหนึ่งไว้ซะก่อน
งามนะมาเลยแม่พี่ บ่งามตัวนี้เด้นี่นี่นี่ตัวนี้บ่งามลุมนี่
ทบแล้วก็ปิ้น
ปินมาไหม
บ่เอาพาดที่พุทธได้บ่เออพาดตัวนี้ถ้าว่าเอานี่เอาจ้างจ้าง
ดังงามงัดสิ โอ้ยใช่เขาเฮ็ดทุกล้มนี้นะไปทุบเพิ่นนะเพิ่นไปเสียงนะ
ข้าว
มางามไม่ไม่ปินปินเอามางาม
ได้ได้ชุดทางไปที่มดโตได้
เป็นว่าเบานะแต่ว่าเป็นว่าตัวที่จ้างเขาได้โทษนะดูเฮ็ดเอาเองเลยจ้างเขาเสียเงินได้จ้างจ้างเลย
สุดจะลงได้เนี่ยยากสมควรคนนี้มัดคอยเอาลง
ยันตัวเนี้ยมังนั่นแหละ
ซื้อก็สร้างตอกเนาะตอกนั้นหนึ่งลิบมับเลยเลย
สร้างคือคุณนี่เนาะสร้างกันนี่
อืม เขาจะเอาตีนนี่ลงก่อนบ่ เออ
หน่วยที่บ่อนถือราคาแพง
บ่ขึ้นงอหยังขึ้นงอแต่เอาลงเนี่ยลำบากนะ
เอาสอดค้าง
ยานได้ตอนเอาลงนี่แหละ
เปล่าอยู่หน้าครับผมได้จะได้ชะ
เออต่ำลงไปแล้วเนาะ
เนี่ยมันว่าง
จองเชื่อลงเด้อ
จัดชื่อจัด
<laughs>
เดี๋ยวมันลาดไปนี่ มันลาดไปนี่ แห้ง
จ้องแห้งเลยได้ช่วยจ้องแห้งเลยเฮ้ย
ย่าย่าย่าสู้
เฮ็ดเรียบอะไรด้วยใจไง ลุกไปไป ไปไปใจ
มือไปเนี่ยมันขาดที่ธรรมดา
คนจะพูดมันผมว่าคิดดี เนี่ยเนื้อมันแล้วตัวนี้
ตัวนี้นะมันจะโล่งนั่น
เชือกขาดแล้ว
แน่ไปมันสิอยู่เจออีเนาะ มันนักปะนะ
เชือกมันโดกแล้ว
เชื่อมีดอกถูกมันก็มีฮะเชื่อใหญ่เชื่อนี้นะ
บู้เสียวเลยเสียวเลยทุกคนเลย
เนาะ
เชือกขาดทุ่มลงรถใครจะพูดโบไปหับทางหน้าไปหับทางหน้าอันตรายเท่าไหร่
เนาะทางหน้าตะละ
เออพระบอกข้างไปหับทางหน้าจะไปเฮ็ดลงหนักทำนี่นั่น
เอาคลิปไป
อันตรายอันตรายคนเลยหาเขาลงได้บิ่งหนึ่ง ยังเหลือสามบิ่งบัดนี้นะโอ้ เสือกเส้นบางไงนึงขาด เสือกเก่าแก่เพราะนะเสือกมันจากโดกแล้วหลายปีแล้วเสือก เส้นนั่นก็ มันเลยขาด
ใจนี่มันเหตุผล โอ้แม่ไม่ใจนั่นมันเลย
เสือกพอแล้วเสือกพอลงแน่เสือกนั่น
ไหมนั่นแล้วไหมนั่นแล้ว
ฮะ คู่สุดท้ายบัดนี้สิแล้วแล้วบาทนี้นะ
กูจุดท้ายว่ะ
คู่สุดท้ายคู่เอกได้บาทนี้ได้ <laughs> เอาลงสองกีมโมยเถี่ยมโลดได้กามมันเนิงพึ่มโลดนี่ เรียบร้อยสำเร็จบัดนี้นะโอ้โหมวยถิ่มบึ้มบึ้มโลด แล้วนะ
โอ้มันสบายเนาะวันนี้ซื้อ
อืม ของอยู่ของกิน เพิ่นแตงขาเลย หากินข้าวกินน้ำบัดนี้เพิ่นนะ ล้างมือซะก่อน
เออพากระเป๋าไปแล้ว
ก็จะได้ฟ้าเต็มมากไปด้วยหกคนแล้วกินได้ก่อน
มาเลย
สมัยเก้า เจ้าน่ะล้างแล้วบ่ล้างแล้วมู
มาได้เยอะ อธิษฐานกับพ่อพระเจ้าอวยพร
มันไวมา
ไปนี่ตู้ เอาเอาเอา
ว่าไปไป
มาพี่เด้อมาพี่เด้อ
มา
มา
พี่เด้อพี่เด้อยังยังหาอยู่ป่า
ปิ้งกระชากก็เพิ่มเห็นเอื้อเท้าเนาะเฮ้ย พ่อบ้าน ปิ้งกระชากเพิ่มเห็นเอื้อเท้าได้ลุงเขาเนาะพี่พ่อของเขานะ
อ่า เมื่อยคนเลยแต่ว่าเรียบร้อยแล้วละ ขนเสาขนยางเรียบเรียบร้อยทุกคนเลยอ่ะไม่แต่สำหรับคลิปนี้แกเจ็บเพียงเท่านี้ขอขอบใจเบิร์ทุกคนทุกคนครับชมคลิปต้นจบ โอกาสหน้าคลิปหน้าเจอกันใหม่ทุกคนเลยสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสบายดี